สวัสดีนะครับ ก็มาเปิดคลิปอ่านไพ่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาเปิดคลิปแรนดอมนะครับ หัวข้อเดี๋ยวให้ไพ่บอกอีกทีนึงนะครับ ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้เป็นการเปิดอย่างถูกต้องแม่นยำ เป็นแผนที่เป็น guideline แก่คนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับ และหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับ ใหม่ๆ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอดู 10 ใบ Celtic Cross ตัวตนหรือพลังงาน ของคนที่เข้ามาดูอยู่ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ ทำอะไรกันอยู่หรือเจออะไรกันอยู่นะครับ 10 ใบ ใต้สำรับนะครับ The Emperor ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ เข้าสู่ ความมั่นคง เข้าสู่ จุดที่คุณนั่งนะครับ ในเรื่อง หน้าที่การงานชีวิตที่มันมั่นคงขึ้น หรือในตำแหน่งที่สูงก็ได้นะครับณ ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย เป็นเรื่องงานที่เหมือนเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ช่วงก้าวกระโดด ช่วงพุ่งทะยาน นะครับ เป็นช่วงที่เหมือนเกิดปาฏิหาริย์นะครับ เป็นช่วงที่ฉับไว โดดเด่นนะครับ ช่วงเวลานี้ของคุณนะครับ เหมือนคุณ ตระหนัก รู้ หรือพิจารณาอะไรอยู่นะครับ ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ย เหมือนคุณรู้แจ้ง คุณรู้แจ้งว่าที่คุณเจออยู่ที่มันเป็นช่วงขาขึ้นหรืออะไรเงี้ย มันเป็นช่วงที่เหมาะสมกับคุณ พลังงานเดียวกัน สิ่งที่เข้ามาเป็นสิ่งที่เกื้อหนุน เป็นสิ่งที่เกื้อกูลกัน เป็นสิ่งที่มาส่งเสริมกัน นะครับ บางคนอาจจะเจอคู่ เจอกัลยาณมิตรเข้ามา หรือเจอเนื้องานก็ได้ที่ เป็นทางของเรา ใช่สำหรับเรานะครับ เหมือนคุณผ่านการสู้มา เหมือนคุณผ่านการออกรบมา เหมือนคุณผ่านการฟันฝ่าอุปสรรคมาจน มันประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ มีความสำเร็จเกิดขึ้นบางพลังงานเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับ มีการเฉลิมฉลอง มีการเข้าถึง จุดของความปาร์ตี้การยินดีนะครับ ในสิ่งที่ จะเกิดขึ้น นะครับ เดี๋ยวขอขยาย The High Priestess ใบหนึ่งเนาะ The High Priestess เป็นไพ่ของความลับนะครับ ขอขยายไพ่ The High Priestess ใบหนึ่ง ตำแหน่งอนาคตอันใกล้ The High Priestess ขยายออกมาเป็น The Magician นะครับ Magician เนี่ย คือคุณยังมีความสามารถที่ซ่อนอยู่อีกนะครับ คุณยังมีความสามารถที่มากกว่านี้ ยังรังสรรค์ สิ่งต่างๆได้มากกว่านี้ เป็นคนที่ ดึงศักยภาพได้มากกว่านี้นะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่ริเริ่ม อะไรก็ได้ที่ มันเป็น สิ่งที่อยู่ในจินตภาพ สิ่งที่อยู่ในความคิดของคุณมาในลักษณะความเป็นรูปธรรม เป็นสิ่งที่จับต้องได้ ดึงองค์ความรู้ต่างๆมา บนโลกนี้มารังสรรค์ให้เกิดเป็นอาชีพมหัศจรรย์ก็ได้นะครับ ยังมีความลับอีกมากมายที่คุณยังไม่รู้ในความสามารถของตัวเองนะครับ อนาคตอันใกล้เนี่ยคุณจะเห็นศักยภาพของตัวเอง จะได้ดึงศักยภาพของตัวเอง ออกมาใช้ นะครับ มากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วก็มันจะมีการจบจากอะไรบางอย่างด้วยนะครับ จบจากเส้นทางเก่าๆ จบเส้นทางที่ไม่ใช่เพื่อเข้าสู่เส้นทางที่ใช่ นะครับ เส้นทางใหม่ เส้นทางที่คุณกำลังจะบุกเบิก เส้นทางที่ คุณ จะต่อยอดจะเริ่มต้นนะครับ คุณมองไว้ คุณวางแผนเอาไว้ คุณคิดที่จะลุยบนเส้นทางนี้ เพราะมันจะมีอะไรที่มันจบ คุณจะได้ตัดอะไรบางอย่างออกนะครับ แล้วบนเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่คุณคิดว่า คุณจะได้ รับผลตอบแทน การเงินจะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งจะขับเคลื่อน นะครับ สิ่งที่จับต้องได้ พลังงานของเงิน บนเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็เหมือนคุณเนี่ยจะเข้าสู่ภารกิจของตัวเองนะครับ บัลลังก์ของตัวเอง ความมั่นคง นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นความมั่นคงเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ The Emperor เนี่ยเขาเตือนว่า ให้ระวังความเป็นอัตตาอีโก้ของตัวเองนะครับ ถ้าเราเป็นระดับหัวหน้าระดับผู้บริหารให้ระวังในเรื่อง การมีอีโก้เนาะไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับเอาตัวเองเป็นหลัก ชอบบงการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ภาวะความเป็นผู้นำอะไรแบบเนี้ย นะครับให้ระวังความมีอีโก้มากๆเลย นะครับโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขอเปิด ดูตำแหน่งนะครับว่าวันนี้จะ ต้องทำในหัวข้ออะไรตำแหน่งอะไรกับ12ภพเรือนนะครับ ลาภะนะครับ ลาภะก็คือ ลาภผลความสำเร็จโอกาสโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้นะครับ ขอดูไพ่จุติ ตำแหน่งลาภะนะครับ มีอะไรจะบอก3ใบเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์คนที่เข้ามาดู โอเคเอา4ใบก็ได้ บางคนทำงานหนักเลยนะครับเจอภาระที่หนักอึ้ง นะครับ แต่ว่ามันจะ ลาภผลความสำเร็จ โอเค ทะเลาะเบาะแว้งนะครับ มีรอยทุกข์รอยโศก แล้วก็ปล่อยวางนะครับ หากคุณแบกอะไรอยู่แบกทั้งความรู้สึกแบกทั้งสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบนะครับ บางทีเหมือนเรา มองว่า ทำไมทำงานเหนื่อยหรือทำไมฉันลงทุนลงแรงไปเยอะสิ่งที่มันได้กลับมามันไม่เป็นแบบที่หวัง หรือนี่จะไม่ใช่ทางของฉันนะครับ นะครับมันเป็นสิ่งที่เกิดจากความคาดหวังเนาะความอยากนะครับเป็นพลังงานลบหนึ่งอย่าง มันอาจจะไปอุดตันอุดกั้น นะครับให้คิดให้ลองดูว่าสิ่งที่เราคิดอยู่สิ่งที่ มันเกิดขึ้นในใจเรานะครับมันหนักไหมนะครับ มันโปร่งโล่งเบาสบายไหมหรือ เหมือนคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบก ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพนะครับหรือ ภายในของเรา นะครับ ให้ระวังนะครับช่วงนี้ให้ระวังเรื่อง วาจานะครับระวังมีปัญหา กับคนที่เข้ามาเนาะแล้วก็ ให้เหมือน2ใบนี้นะครับปลดปล่อยแล้วก็ลอยทุกข์ลอยโศกเนี่ย ให้เรา อย่าไปยึดติดนะครับ มันจะเป็นยังไงปล่อยให้มันเกิดไปเลยนะครับ อันไหนที่แก้ไขได้แก้ไขอันไหนที่แก้ไขไม่ได้ มันจะต้อง เป็นไปตามวาระเรากลับมาปรับพลังงานของเราข้างในนะครับ ดูเห็นแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปมันแค่มาแล้วมันก็ผ่านไปนะครับ ทำคลื่นพลังงานของเราให้ดี นะครับ ปลดปล่อยตัวเราจากพันธนาการต่างๆจากความคิด นะครับเพื่อ เหมือน เราเบาอ่ะข้างในเบา ข้างนอกมันจะดีขึ้น ข้างในเป็นยังไงข้างนอกจะค่อยๆเปลี่ยนตามนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึง ลองใครที่ชอบสายทำบุญก็ลอง ปล่อยปลาได้นะครับ ปล่อยปลาแต่ว่าให้ดูสปีชีส์เนาะให้ดูที่เขาเหมาะสม กับ พื้นที่ที่เราปล่อยด้วยกับสายพันธุ์ที่เราปล่อยด้วยนะครับ มันจะเหมือนกับเรา จะถูกปลดปล่อย เร่งสิ่งที่เราเจออยู่สิ่งที่เราเหมือนโดนกักขังในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับปล่อยเขาเป็นอิสระ มันก็จะเร่งเราเนาะ ตัวเราก็เหมือนจะถูกปลดปล่อยไปด้วย มันอาจจะเริ่มจากความรู้สึกก่อนก็ได้นะครับ ความเบาสบายการให้ชีวิต ปลาหน้าเขียงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ โอเคขอดูไพ่ลายสือไทย3ใบ ตำแหน่งลาภะนะครับ ทางเลือกนะครับ ลังเลสับสน ติดร่างแหสิ่งแปลกปลอม แล้วก็ แปรปรวนผิดวิสัยนะครับ มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณอาจจะมีทางเลือก มากกว่า1ใบมากกว่า1ใบ มากกว่า1อย่าง มากกว่า1ทางเลือกเข้ามานะครับ ให้เลือกให้ดี นะครับ เลือกดีมันก็จะเป็นสีนะครับ เป็นผลกำไร เป็นสิ่งที่จะ ไปสู่ความ มั่งคั่งรุ่งเรือง นะครับ เป็นสิ่งที่เป็นทางสว่าง แต่ถ้าเลือกผิด นะครับ มันอาจจะเจอการติดร่างแห่ไปด้วยนะครับ ติดร่างแหเรื่องอะไรก็เช่น สิ่งที่ไม่ควรเจอก็ดันไปเจอนะครับ ภาวะ ของเราไปเกี่ยวกับพลังงานของเขาอะนะครับ ไปเลือกคนผิด ไปเลือก ผู้ถือหุ้น หุ้นส่วน เพื่อน ในการลงทุนลงแรงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า เหมือนคุณอยู่ในช่วงลังเลเนาะหมายถึงว่าบางคนอาจจะอยู่ในช่วงลังเลช่วงตัดสินใจที่ต้องเลือกนะครับ ถามว่าจะต้องทำยังไง ให้กลับเข้ามาดูความรู้สึกของเรา ให้ใช้เซนส์ใช้สัมผัสนะครับ ในการเลือกนะครับ เหมือนวันนี้ตำแหน่งลาภะเนี่ยผมมองว่า คุณน่ะ อาจจะมีโชคหรือ มีกำไรหรือมีอะไรที่มันจะเข้ามาเป็นผลสำเร็จของคุณแล้วนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะมีสิ่งที่อุดตันอุดกั้นเป็นพลังงานลบที่มันมาขวางอยู่ก็ได้นะครับ ความรู้สึกแบกการรู้สึก ขาด อะไรแบบนี้นะครับมันเป็นพลังงานลบได้ ขัดขวาง นะครับ แล้วยิ่งเราไปมีปฏิสัมพันธ์ คำพูดหรือ โดนสาดพลังงานลบเข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ แนะนำก็ให้ทุกคนนะครับ กลับเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็ คิดซะว่ามันผ่านมาแล้วก็มันผ่านไปนะครับ ให้มองอารมณ์ให้มองภาวะต่างๆอ่ะ ปล่อยมันนะครับ อะไรที่มันจะเกิดก็ต้องเกิด แล้วก็เลือกตัดสินใจนะครับ ใช้ความรู้สึกนำทาง ใช้เซนส์ นำทางนะครับ สิ่งที่เลือกมันจะต้องเบาสบายนะครับ ไม่อึดอัด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ